คุณกำลังรับฟัง 105 FM คุณกำลังรับฟัง 105 FM คุณกำลังรับฟัง 105 FM
จะเริ่มต้นในการ on air งานเพลงนี้ หัวใจสลายค่ะ The อะไรนะ The Hot Pepper นะคะ ใครที่ รู้จักนักร้องสองท่านในนะวงนี้จะบอกเลยว่าความรู้สึกของ เพลงเก่าๆจะขุดขึ้นมาทันที อดีตจะขุดขึ้นมาทันที เนื่องจากว่าในเพลงประมาณแนวนี้คุณผู้ฟังจะรู้สึกว่าความรู้สึกของสมัยตอนเพลงนี้โด่งดัง คุณผู้ฟังกำลังทำอะไรอยู่นะคะ แล้วก็ความรู้สึกเหล่านั้นจะเป็นความรู้สึกที่ดี หรือว่าไม่ดีแต่ปัจจุบันณวันนี้ผ่านไปแล้วนะคะ ก็ยิ้มกับความรู้สึกที่เป็นอดีตที่ดีละกันนะคะ เปิดด้วยงานเพลงของ The Hot Pepper นะคะ หัวใจสลายนะคะ ความรักสวยงามเสมอ แต่ว่าถ้าจะให้ความรักนะคะ แบบว่าเป็นคนที่ช่ำชองเรื่องของความรักเนี่ย จะต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดก่อนที่จะสมหวัง เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะบอกว่าอยู่ดีๆ จะโอ้สมหวังเลย ไม่เคยผิดหวัง อันนี้แสดงว่าโกหกแน่นอนเลยนะคะ วันนี้นะคะ on air ในช่วงเวลา 11:34 นาทีนะคะ มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ เพราะว่าในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 ก็อยากประชาสัมพันธ์ว่าในตลาดจังหวัดสุรินทร์นี้ปิดมากมายหลายตลาดเลย แต่ว่าเพื่อความอะไรนะปลอดภัยเนาะตลาดนะคะสำหรับกรีนมอลวันนี้ก็ปิดนะคะจนถึงวันที่ 30 เมษายนที่จะเป็นตลาดนะคะเกษตรอินทรีย์รวมทั้งค้าขายมากมายที่นะคะมอเกษตรสุรินทร์นี่แหละค่ะ ก็คือปิดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายน แล้วก็ตลาดสวนรักปาร์คที่เพิ่งเปิดไปเมื่อแค่ 2 อาทิตย์กว่าก็ปิดสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้นะคะในช่วงเย็นคือ 4 โมงถึง 3 ทุ่ม แล้วก็ตลาดผ้าไหมนัดตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ที่มีทุกวันเสาร์ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็ ปิดไปสำหรับเสาร์นี้ แต่เสาร์หน้าดูสถานการณ์ก่อนว่าเป็นอย่างไร ยังไม่มีข้อมูลเด่นชัดเนาะเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของการปิดนะคะเกี่ยวกับสถานที่ชุมชน และก็สวนใหม่สวนสาธารณะที่เป็นแหล่งการออกกำลังกายของคนสุรินทร์ในช่วงเย็น และช่วงเช้าก็ปิดตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 23 เมษายน 2564 ก็รวมถึงตลาดนัดเกษตรอินทรีย์ทุกวันเสาร์ที่จะมีที่ สวนใหม่ในช่วงวัน6โมงถึงเที่ยงของวันเสาร์ที่แล้วก็ปิดไปแล้ว แต่ว่าเสาร์หน้าก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นให้รับชมข่าวสารนะคะ แล้วก็เสพข่าวอย่างมีสติใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทในการสวมใส่หน้ากาก 100% ในการที่เราจะทำอะไรนะคะ เราเข้าใจว่ามันเกิดเหตุการณ์ระบาดเนาะแต่ว่าเราต้องกินต้องใช้ต้องอยู่ กับความเป็นจริง เพราะฉะนั้นทุกคนในนี้จะต้องรู้จักเรียนรู้จะใช้ชีวิตอยู่กับ New Normal แบบการระบาดของโควิดนี้รอบที่ 3 แล้วนะคะ บางคนบอกว่าไม่กลัวโควิดเลย กลัวจะไม่มีข้าวกินอันนี้ถูกต้องไหมคะ ใช่ไหม มาฟังงานเพลงต่อนะคะ ที่ดีเจแพทเลือกมาว่าเพลงนี้น้องผิงผิงนำมาขับร้องใหม่เป็นนักร้องที่เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เอาเพลงเก่ามาร้องจนทำให้เพลงนี้ดังขึ้นมาอีกครั้งจนมีคนตามหาต้นฉบับแพทย์หญิงพันธิวาขับร้องไว้ค่ะ เทพธิดาดอย ที่ฟังเพลงแนวเพลงนี้ประมาณนะคะคุณนิโคเทโรชื่องานเพลงว่าพอแล้ว แล้วก็แพทจัดรายการอยู่สมัยก่อน10 กว่าปีนี้จะต้องใช้โทรศัพท์เนาะหลังไมค์บอกว่าเพลงนี้ฟังแล้วรู้สึกว่าพอแล้ว อกหักพอแล้วสตาร์ทจากนี้ต่อไปจะไม่ร้องไห้อีกแล้วฟังแล้วก็รู้สึกบอกคุณผู้ฟังว่าจริงๆแล้วเพลงนะคะ ฟังแล้วเคลิ้มตาม อย่าสมมติว่าตัวเองเป็นนางเอก เป็นพระเอกในตัวละครแล้วก็ไปอินจนร้องไห้นะคะ แต่ว่าเรื่องราวของบทเพลงที่แต่งในสมัยของพวกเราวัยรุ่นเนี่ยจะไพเราะคล้องจองนะคะ หวนให้คิดถึงความทรงจำในสมัยเยาว์ๆวัยๆอ้อๆเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเพลงแนวนี้จึงฟังทีไรก็ไม่เบื่อนะคะ ฟังทีไรก็รู้สึกว่าเคลิ้มไปด้วย นี่คือหลักของการจัดรายการที่ยังคงจัดประมาณร่วม 15 ปี แล้วในเพลงไทยสากลเก่าๆ ความทรงจำในลิ้นชักหรือความทรงจำเก่าๆ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมจากในประเทศไทย ไม่ว่าจะมาฟังตอนนี้ หรือว่าฟังย้อนหลังนะคะ ถ้าเกิดว่ารับชมจากจังหวัดไหนบอกได้ด้วยนะคะ ผ่าน Facebook Live ส่วนตัวของ ดีเจแพท แล้วก็คุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังผ่านทางสถานีวิทยุสระโบราณเรดิโออาจจะขับรถอยู่ หรือว่าฟังผ่านทางโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะคะ เพราะว่าช่วง การระบาดของโควิดตอนนี้นะคะ อยู่บ้านเหงาๆ ฟังเพลงเก่าๆดีกว่าเนาะเพราะว่าคลายความหงุดหงิดนะคะ มองไปไหนก็โอ้มีแต่ข่าวโควิด มองไปไหนก็มีแต่ข่าวปิดปิดปิดนะคะ เพราะฉะนั้นจิตใจสำคัญมากเลย สุขภาพจิตสำคัญต่อชีวิตสุดๆเลย เพราะว่าจิตคิดบวก จิตคิดดี ส่งผลต่อชีวิตในปัจจุบันด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่านทุกคนนี้ เป็นเรื่องราวที่ต้องเจอทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่กระทบจิตใจ หรือว่ากระทบร่างกาย เราต้องเรียนรู้และก็ปล่อยวาง เพราะว่าตอนนี้โควิดนะคะ อาจจะต้องมีการป้องกันปิดสถานบริการสำหรับจังหวัดสุรินทร์ก็คือตอนนี้ปิดผับบาร์คาราโอเกะตั้งแต่นะคะ วันนี้คือ 18 เมษายนจนถึง 1 พฤษภาคม 14 วัน เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้ค่ะว่า อยู่บ้านนะคะ ดีที่สุดไม่ต้องเดินทางออกไปไหน เพื่อป้องกันการระบาดถึงแม้ว่าเราจะทราบว่าสถานที่ตรงนี้เคยมีผู้ที่ติดเชื้อไปอยู่แต่เราก็สามารถเดินทางภายใต้เงื่อนไขของการระบาดโควิด -19 สวมใส่หน้ากาก 100% มีเจลล้างมือพกส่วนตัวขนาดเล็กๆแล้วก็ไปไหนที่คนไม่รู้จักเว้นระยะห่างทางสังคมโดยการไม่ถอดหน้ากากเลยนะคะแพทใส่หน้ากากจากรายการไม่ได้มันจะเป็นเสียงอูอูอีอูอีนะคะตอนนี้อยู่ในห้องส่งคนเดียวแล้วก็จะบอกว่าทุกคนนะคะสามารถใช้ชีวิตปกติได้อยู่กันเหมือนเป็นเพื่อนนะคะปีหน้าถึงจะดีขึ้นอันนี้คือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้นะคะ18 เมษายนจนถึงตลอดทั้งปีนี้เราต้องสวมใส่หน้ากากทุกวันเลยเสมือนเราหยิบนาฬิกาขึ้นมาใส่ทุกวันเพราะฉะนั้นตอนนี้งานก็ต้องทำชีวิตต้องดำเนินต่อไปสุขภาพจิตสำคัญมากอย่าจิตคิดลบนะคะชีวิตของเรามีขึ้นมีลงเหมือนกันทุกคนค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะทำให้จิตใจปกติปล่อยวางค่ะวางทุกอย่างลงอยู่กับปัจจุบันนะคะไม่สามารถควบคุมอะไรได้ในโลกใบนี้ด้วยมือของเราเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนควบคุมทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องการเมืองหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามดูแลจิตใจของเราด้วยตัวเองดีที่สุดนะคะจึงจะสุขภาพจิตดีนะคะเพราะว่าจิตที่คิดดีเป็นพลังบวกพลังจิตมาจากตัวเราเองด้วยการทำอะไรคะทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอค่ะเพียง 5-10 นาทีต่อวันก็ได้แล้วนี่คือหลักการของการใช้ชีวิตแบบมีพลังบวกนะคะเพราะว่าอะไรทราบไหมคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นวันหนึ่งยังมีหลายอารมณ์เลยแล้วที่สำคัญใจของเราจะไม่ร้อนตามขับรถมาเมื่อกี้ก็จะมีคนแบบขับรถปาดหน้านะคะอย่าถึงจุดหมายปลายทางฟังสายน้ำแบบนี้แล้วคุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าเย็นลงนะดีเจเพราะว่าอากาศข้างนอกร้อนสุดๆเลยเพราะฉะนั้นเพลงสายชนนี้เลือกมาฝากคุณผู้ฟังที่รับชมจากทั้งประเทศไทยที่ชมตอนนี้ on air อยู่ไม่ว่ารับชมจากจังหวัดไหนบอกแพทได้ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังแรงใจในการจัดรายการแล้วก็จะมาฟังย้อนหลังกันด้วยแล้วก็ขอบคุณท่านผอ.ประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์ผอ.น้อยบอกว่ารับชมอยู่จากบ้านพักจังหวัดสุรินทร์อากาศร้อนฟังเพลงลงเย็นๆด้วยใช้ช่วยได้เพราะว่าอากาศร้อนแบบนี้เราต้องฟังเพลงช้าๆแล้วก็กินแบบว่าน้ำแบบอุณหภูมิห้องนะคะบางท่านบอกว่ากินน้ำเย็นนี้ทำให้อารมณ์เย็นจริงๆแล้วน้ำอุณหภูมิห้องดีที่สุดแล้วก็ใช้น้ำไม่ได้โฆษณาให้เนาะเฮบูบลอยดีกว่าน้ำอัดลมค่ะเอามาหยดใส่นะคะไม่ต้องหวานมากเดี๋ยวจะเป็นเบาหวานแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็คนนะคะแล้วโอ้เย็นสบายนะคะกินเป็นประจำนะคะเพราะว่าหลีกเลี่ยงน้ำอัดลมในวัยนี้แล้วนะคะเดี๋ยวจะเป็นว่าที่เบาหวานว่าที่ความดันนะคะรวมกันจะเป็นอัลบั้มสำหรับโรคที่จะเป็นในอนาคตการดูแลตัวเองด้วยค่ะเรื่องราวสุขภาพเป็นเรื่องราวที่สำคัญมากๆเลยในการที่เราจะดูแลตัวเองด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจากหลายจังหวัดในประเทศไทยเป็น FC ด้วยนะคะขออนุญาตให้กดติดตามนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจฟังงานเพลงแนวนี้นะคะเหลือเวลาเพียง4นาทีเพลงที่ขอมาไม่ทราบรับชมจากจังหวัดอะไรค่ะคอยรักจากเธอแอตลาสเลือกให้แล้วก็ ปิดอีกงานเพลงหนึ่งนะคะที่ขอมาเนาะเดี๋ยวดูก่อนนะคะสำเนียงรักใช่ไหมคะถ้าหมดเวลาก็ตัดไปเลยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจากหลายๆจังหวัดในประเทศไทยนะคะรู้เลยว่าทุกท่านชื่นชอบงานเพลงไทยสากลแพทย์กลับไปอ่านย้อนหลังมีบางท่านมาเม้นตอนหลังจาก on air ไปแล้วบอกว่าความรู้สึกเก่าๆหวนขึ้นมาทันทีโอดีเจอ่านแล้วประทับใจมากเลยสามารถรับชมได้ย้อนหลังแต่ถ้าเกิดดูดเพลงไปไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของทาง Facebook เขาจะไม่ให้ on air ถ้าได้ฟังเพลินๆในช่วง on air ก็ต้องฟังในช่วงนี้เลยนะคะหลังจากนั้นอาจจะไม่จบเพลงแต่วันนี้หมดเวลาแล้วขอบพระคุณมากๆเลยที่ติดตามรับชมผ่านทางสถานีวิทยุรับชมผ่าน Facebook Live ส่วนตัวแล้วก็สถานีวิทยุสระโบราณเรดิโอ 105 M เราจะพบกันทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 11:15 น.ถึงเวลา 12 นาฬิกานะคะดีเจแพทพรพันธ์ลาไปแล้วแอตลาสคอยรักจากเธอแล้วก็ สำเนียงรักวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ